ไอ้เหี้ยทำไมมัน stream ยังไงวะ
ชาวเน็ตจวกยับ
ได้เหรอวะ
กูไม่ดู กูไม่ดูแคปไอ้เหี้ยแปลงหลายคลิปไอ้เหี้ยแปลงหลายวันเว้ยเหี้ยส่งงานครับเป็น <laughs> ชาวเน็ต
เนี่ยเอาเนี่ยกูลองไลฟ์แล้วมึงลองไปดูดิ
มึนจัง โคตรมึน
ได้ปะ
ไหนไหน
ใน YouTube ไง
ไหนไหน ด่วน ด่วน ไม่มีไม่ขึ้น
ไม่มีไอ้เหี้ยอะไรไลฟ์อยู่เนี่ย30 วิแล้วเนี่ย
เนี่ยขึ้น
ยังไม่ขึ้น
สาธารณะ
เจอแล้วเหงาว่ะ
เออ
ชาวเน็ต
เนี่ยเอาเนี่ยกูลองไลฟ์แล้ว
เชียเข้าหมดเลยเหรอ
ไหนไหน
ดีเลยเยอะอยู่เลยอะ
แต่ไม่รู้ว่ามันตั้งยังไงไม่รู้ว่ะ
ไม่มันตั้งไม่ได้อะมันต้องดีเลยอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย bitrate มันเนี่ยไอ้เหี้ยของกูแม่งตั้งได้10 ล้านเนี่ยแต่ YouTube แม่งเอาของกูไปแค่40,000เองนี่ครับ
พอละ40,000
เออกูก็เลยตั้ง40,000
มึงก็ stream ยันวอลไปเลยดิ
อ๋อนี่เดี๋ยว
เออเอาฮัน
จะได้มีคนมานี่นั่งไง เดี๋ยว เผื่อบางคนเขารอดูคลิปไงเขาไม่ได้ดูสดพร้อมกันทั่วโลกอะไรเงี้ย
ทั่วโลก
เป็นไอดอลหรือที่อะไรเนี่ย
ใช้คำว่าทั่วโลก
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนไอ้สัสใครเปิดอยู่วะปิดดิ
เหี้ย
อะไรวะ
เป็นอะไรวะ
เมียกี่มายังวะ
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร ลองดูดิลองดูดิผมไลฟ์อยู่
ดูอะไรอ่ะ
ไลฟ์จริงๆแล้วแบบไลฟ์จริงๆอะแบบไม่ได้มีชาวเน็ตท่านหนึ่งอะไอ้เหี้ย
อะไรที่ไหนวะ
ไอ้สัส
ท่านหนึ่ง ไอ้เหี้ย
ไอ้มีคนพิมพ์มาเว้ยบอก สวัสดีครับน้องแจ็คเด็กกระโปรงอะไรเนี่ย
ไม่มีนะครับผมดูอยู่นะ โคตรเกรียนเลยวะ สตรีมเมอร์เกรียนจัด
ไงให้น้องๆดูไงว่าแบบ ว่าในนี้มันดีไหมไอ้เหี้ย
รีวิวเหรอ
เออรีวิว
รีวิวกำไร
กำไร นึกว่าจะทำของบ้างแบบชินชักช้าไอ้เหี้ย ก็
ไอ้เหี้ยไอ้แคนาดาไอ้แม่เย็ด
เผื่อกูจะดังบ้าง
อืม
ไอ้เหี้ยเหมือนจะดีขึ้นนะไอ้สัส แต่ก็เหี้ยเหมือนเดิม
เว้ย
หมายถึงไอชินน่ะเหรอ
เออมันบอก
หมายถึงหมายถึงมึงอ่ะ
มันให้ควยกับ
เฮ้ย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 ไอสัตว์
โอ้ โอ้โหมึงเป็นไง
กูพี่มึงฮัลโหล
โทษทีโทษทีครับโอเคพี่โทษทีโทษที
เอ้ยไอ้เหี้ยมีคนพิมพ์อีกแล้วว่าทำไมน้องแจ็คก้าวร้าวจังจับ อย่างเงี้ย
อืม
เขาพิมพ์เร็วแต่ว่ามันไม่ดีเลยเหรอ
พวกมึงอ่านคอมเมนต์ใน
มันไม่ดี
TikTok ไว้อะแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยเจอชาวเน็ตท่านหนึ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ยกู stream ในคุกไอ้เห็นว่ากู on air ในคุกจ้องกูอะ ไอ้สัส นี่
แชร์ลงกลุ่มคนตาบอดกัน
ก็เชื่อกูแล้วฟัง อาถรรพ์ตำราสาปแช่งกูไม่ฟังก็คือคุณตะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้ยอีก 10 นาทีก็วอแล้ว
เอ๊ะมันมี ให้แชร์ลง VK ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แชร์ลง Pinterest
ไม่ใช่ละอันนั้นน่าจะเป็นไอ้แปงไปเต้นแล้วนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยรออยู่นะรอยากิเต้นอยู่ไอ้เหี้ยเทพสัปดาห์กูเดินใจ
ก็มีให้แชร์ลงเยอะกาเกาทอล์ก
เต้นแล้วไม่ได้อะไรอะไม่เต้น
อ้าวไอ้เอบอกว่าให้10,000ไง
ทวิส
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เดี๋ยว
ติด
ต้องเปย์นะต้องเปย์นะยากิ
เฮ้ย อืมกูไปอยู่แล้ว
เออ
ไหนลองไอ้นี่ก่อนดิ
ก็ให้มึงสี่ตา
ลองโชว์ก่อนดิว่าเป๊ะเปล่าเดี๋ยวเขาจะสแกนให้
ไม่เอาต้องจ่ายเงินเนี่ย
เออเมื่อเช้าพวกมึงใช้ 3BB เป็นป่ะไอ้แบบ
เป็นเด็กกูเป็นตั้งแต่ตี 2แล้วไอ้เหี้ย
เกมแม่งปกติทุกอย่างแต่เล่น YouTube Facebook ส้นตีนอะไรไม่ได้เลย
เอาดีแล้วงั้น
ใช่ป่ะเป็นป่ะเป็นเหมือนกันใช่ไหม
3BB มันล่มไงเมื่อเช้าเนี่ย
เออ กู
ของพี่เอกอะไปเลย
กูไปเลยไปทุกจอ
เนี่ยผมงงมากตอนแรกคิดในใจว่าไอ้เหี้ยหรือว่ากูยังไม่รีเน็ตวะแต่ว่ามันกูต้องรีเน็ตวันเสาร์ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยแล้วมึงรีตอนนี้เลย
เออกู
เฮ้ยแล้วนี่มันวันอาทิตย์แล้วทำไมมึงยังไม่หลุดอีกอะ
ไอ้เหี้ยวันนี้เน็ตกูรีตี 4โอ้โหกูนอนดึกแล้ว
ไม่
แม่ง
ดีเลยดิ
มึงก็รีหลังวอ
หลังวอพี่ก็รีเลย
อืม
แล้วแบบ ผมนั่งเข้าเฟซบุ๊กยูทูบไม่ได้เอ้ยหรือว่าเป็นที่
เออโอเค
Google Chrome วะ
ใช่
ผมไปเปลี่ยนไปใช้เบราว์เซอร์อื่นแม่งเป็นหมด
ตอนเช้ามากูเป็นหมดเลย Discord Disconnect มั่ง YouTube Facebook มันบอกว่าคุณออฟไลน์อยู่ไอ้เหี้ย แต่เกมกูตีปกติกูหมดเอ้ย
แต่เกมไม่หลุด
ยังดีที่มึงอะเกมไม่หลุด
เออผมก็เลยแบบมองว่า เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะกูเลยลอง warp ตัวไปมาดูกูนึกว่าแบบเกม มันแบบตีวิญญาณอยู่หรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เกมหลุด เกมหลุดเกมหลุดแต่ว่าเราเห็นว่ายังตีอยู่ใช่ปะ
เออแต่เกมหลุดแต่เหมือนไม่หลุดดิ
คนอื่นโวยวายเยอะใหญ่เกมหลุดอะในกลุ่มอะ
ไม่แล้วแล้วสิ่งสำคัญเลยคือมันเด็กไม่ได้เว้ยเหี้ยมันขึ้นออฟไลน์หมดเลย คือมันขึ้นว่าออฟไลน์หมดเลยผมก็เหี้ยงงดีก็รีบกลับมาเหี้ย
นี่คือสิ่งสำคัญ
เหี้ยฝนตกอีกแล้ว
ด้วยกัน มือ พี่ดามาจากไหนเนี่ย
ของของ
ซิ
ตกเหี้ย
ซิ
ฝนมันกำลังไปมีนบุรีนะเว้ยพี่ปอ
เอ้ยที่นี่เอานั้นมาถึงก่อนกูก่อนดิ
โอ้ยเหี้ยมาเลย มาเลยมาเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้น้องแจ็คมันลังวนลังลังลังวงการกูจังวะเยี่ยมดูดิเยี่ยมเหม็นใหญ่เลย
<laughs> ชาวเน็ตท่านหนึ่ง
ไอ้เหี้ย มึงหรือเปล่าเนี่ยชาวเน็ตท่านหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ย
ไม่เป็นไรที่ไหนวะอย่าบอกนะ
ไม่ใช่นะ
เฟซเฟกสีฟันนะ
YouTube ไง
พี่เป็นไรเฟซแปรงสีฟันวะไอ้เหี้ยผมว่าคนไม่น่าจะดูเยอะนะเว้ย
อ๋อ โอ้ยเหี้ยระบบ
ไหนบอกว่ามันมีคนเม้นมาแล้วบอกยากิเล่นมุกให้ดูหน่อยครับ
มึงไม่เล่นเล่นทำ
<laughs>
เอกเดี๋ยว
เฮ้ย
ของมี
ปั๊บดอทเปล่า
ทีอะไรวะปั๊บ
มีกระบี่
มึงก็ไปขอเจ้าตัวดิวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมาแล้วเหรอ
โอ้มันเล่นดอทอยู่นะ
กูเห็นมันเล่นดอทอยู่นี่
ไม่ยากูเดี๋ยวลง
มึงจะเล่นมึงจะลงวอลนูปะล่ะกูเอาให้
ไม่ยากูกดอยู่ในตัวกระบี่
แล้วมึงออกเกมทำไมอ่ะ
อ่ะมึง
เอ้ยแล้วไอ้กีมมันจะเล่นไหมไอ้กูถามกันถ้ามันเล่นกูจะไปทำอย่างอื่น
โอ้
ทำอะไรวะ
bitrate มันคืออะไรวะปั๊บ
โอ้ยกูไม่ได้มีเพื่อนมันนี่หว่าไม่ออนว่ะ
ปั๊บ bitrate คืออะไรวะ
มึงก็ถามมันดิ
ถามกัน
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับความชัดของวิดีโอของไลฟ์อะ
อ๋อ โอเค
bitrate ยิ่งสูงยิ่งชัด
แม่ง50,000 57,000กูต้องตั้ง57,000ว่ะ
มันอยู่ที่เน็ตเราด้วยถ้าสมมติว่าเ
ไอ้จะไลฟ์สดอ่ะ
กูไลฟ์อยู่
น็ตมันแรง
มันไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้
ใช่
เพจเพจไอ้เพจปาร์คเขาจะได้มาจ้างไอ้สัส
เอ้ยโอ้ผมอยากพากอยู่พอดีเลยผมอยากพากอยากแข่ง
โอ้โฮเย็ดแม่
YGTC อย่างเงี้ยเอาผมไปพากได้ไหมครับ
สตรีมเมอร์สตรีมเมอร์ไทย
ไอ้เหี้ยถ้าแปรงสีฟันไรนะไอ้สัตว์โดนพวกชาวเน็ตจวกยับแน่
แล้วก็เปิดเสียงในดิสด้วย
ไอ้
อืม
ว่าโดนแท็ก
เปิดเสียงในดิสด้วยนะ
ว่า
เจปาร์คโดนแท็กในกลุ่มบอกว่าไอ้
ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ธรรมะยับ
จ้างใครไม่ได้แล้วเหรอครับ
ไปเอาใครมาไลฟ์ครับ
ไอ้เหี้ย
สว่างจังเลย
เหี้ย
เอาหลวงงัวไอ้เหี้ยมันจะบอกว่าหลวงงัวไอ้สัส
เหี้ยชาวเน็ต
กู
ชาวเน็ตเม้นต์เนี่ยเหี้ยเอาพระมาไลได้ด้วยเหรอคะ
เอ้ย บอกหลวงพี่ไม่ไปกินน้ำมนต์เหรอครับเนี่ย
เล่นอยู่ในวัดครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วก็เปิดเพลงตื้อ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 เลย
กูกลัว
เหี้ยแล้วเสียงระฆังก็เข้ามาในไลฟ์
ไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่าไลฟ์อยู่แล้วขอไปตีระฆังแป๊บนะไอ้เหี้ยไม่เอานะ
กูกลัว
เง
เว้ยไอ้เหี้ย
ง
กูกลัวนี่ว่ะกูกลัวแบบ กูกลัวภาพไม่เป็นกลางนี่กลัวจะเข้าข้างธรรมะมากเกินไปเฮีย
อืม
เฮ้ย
ไอ้สัตว์แม่งไม่มีความเป็นไปได้เลยว่ะ
<laughs>
เข้าข้างธรรมะ
เหมือน เหมือนที่แข่งแล้วก็คนแม่งกระหน่ำด่าคนภาคเลยนักพากย์เป็นกลางบ้างครับ <laughs> เป็นกลางหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยก็เขาชอบเล่นทางกวาง
เดี๋ยวนักพากย์บอกเฮ้ยผม ว่าเป็นกลางอยู่แล้วผมเป็นนักพากย์กลางทางไหนครับ
กลางไงกลาง
<laughs> กลางค่อนไปที่อีกทีมหนึ่งหรือเปล่าครับไอ้สัส
เขาเป็นกลาง ไอ้เหี้ยเขาเป็นกลางกลางพินไอ้เหี้ย
ไม่กูอยู่ภาคกลางไอ้เหี้ย
กลางพินกับกลางกระบี่อ่ะ
<laughs> เออ
โดนัทกุ้งกู
จะ เปียกแน่
ไอ้เหี้ยมึงต้องให้ติ๊กเขาปะมันเขามาส่งกลางสายฝนนะ
ฝนบ้านกูไม่ตก
มึงอยู่ในห้องมึงรู้ได้ไงตอนนี้อาจจะตกอยู่ก็ได้
มันกำลังไล่ไป
สัตว์ กูไม่ได้โง่มั้ง
อ้าว ไอ้ใครพิมพ์มาแล้วปกติปลอมโง่อยู่นะครับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่าไอหลงงัวไอสัตว์
เฮ้ยกูอ่านคอมเมนต์มีคนพิมพ์มาดูดิ
ไงพวกชาวเน็ตไอ้พวกชาวเน็ต
เออชาวเน็ตท่านหนึ่ง
อ๋อ สัตว์
ไอ้เหี้ยมั่วซั่วมั่วทรงชิบหาย
ไอ้เหี้ยบอสมันจะเล่นฮันเหรอวะกูอยากลงวอฮันว่ะไอ้สัส
เอกเอก เอก
เขานอนแล้วเปล่า
เออ
เอก กด
เออ
กีวีหน่อย
เว้ย
เอออะไรวะ
เรียกกูอยู่นั่นเลยเฮีย
ใครเรียกมึง
ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ตอบไอ้สัตว์
172 5 152 172เว้ยเฮีย
เออ ไอพวก ไอพวกนิวจีนเนี่ยสัตว์
อะไรเนี่ย
แม่งเฮียอะไรเว้ย
ไม่ถูกไม่ถูกเอาไหม
มาถูกได้ไงเฮียปอเอ๊ะไอ้อยู่เฮียไอ้สัตว์แม่เย็ด
ก็มึงเป็นพวกนิวจีนไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูจะบอกกีมึงก็อยู่เฉยๆไอ้สัตว์ แม่เย็ด
อ้าวปอมึงไม่รู้จักนิวจีนเหรอวะ
มึงเคยรู้จักเลยด้วยเหรอ
รู้ดิ แต่พวกมึงข้างใครอะไรกันขนาดนั้น
เฮ้ย
ไอ้เฮียไม่ต้อง
เอา
เฮ้ย
เสือกไอ้สัตว์
อ๋อ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเปิด
เออ
Facebook สองอันเนี่ยสัตว์ ไอเราก็ชอบซะด้วยสิ
เออ ตอนนี้แหละกูได้เวลาสั่งละมันจะได้มาส่งตอนจบหลังวอลพอดี
ไอ้สัตว์แต่หลังวอก็ต้องกดนู่นกดนี่กดนั่น
มึงไลฟ์ไหนแปง
พี่แบงค์เลิกไลฟ์ยังอ่ะ
ยัง
ไอ้เหี้ยจะไลฟ์จริงเหรอคืนเนี้ยก็
ไลฟ์ไหน
เออไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์คุยนั่งโม้เฉยๆเดี๋ยวลง
คือคืนนี้ไลฟ์วอล
ไม่มึงไลฟ์ไหน
วออัดคลิป YouTube
YouTube ช่องแปลงสีฟันเหรอ
เออ
เลิศกันวะทำไมไม่ขึ้นวะ
ที่
ไอ้เหี้ยมึงกดติดตามยังไอ้สัตว์
มีแต่คน
ไอ้สัส
ผ่าน
report เลย
search search ว่าแปรงสีฟันไปแม่งขึ้นแปรงสีฟันมาไอ้
เอา ก็ปกติ
ช่องชื่อเหี้ยอะไรเนี่ยไป search ไม่เจอเนี่ย
แปรงสีฟันพลังโจมตีไง
แปรงสีฟันพลังโจมตี
หวย
สรรหาตั้งชื่อนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่
search แปรงสีฟันไอ้เหี้ยไปเจอวิธีแปรงฟันปะไอ้เหี้ย
ไม่ แปรงสีฟันมึงต้องใช้ลอลิงนะเว้ยถ้ามึงรอเรือมันจะไปเป็นแปรงสีฟันอย่างอื่น
อ๋อแต่ว่ามึงไม่ได้เปิดเสียงใน Discord ใช่ไหม
โอ้โหไม่เหลือ
เปิดเปิดหมด เปิดหมดทุกอย่าง
เอ็มสตีไหมอ่ะ
กูเคยปิดเรียนเลยด้วยเหรอกูถามเลยดิ
อ๋อมันเปิดเสียง Discord ด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เปิดหมดไม่สนลูกใคร
ไอ้เหี้ย
ที่ต้องเปิดเสียงดนตรีในเกมด้วยเว้ย
เสียงมันตีมอนอ่ะนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็จะหงุดเดี๋ยวก็
เออ
เนี่ย
ลองดิ
เสียงดนตรีแม่งยังไงวะเหี้ยลืมไปละ
ก็จะเดิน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 
เป็นเอฟมาไอ้เหี้ย
เฮีย
ตึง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 
เสียง เสียงไม่คุ้นปะไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
เสียงกูคุ้นว่าเอฟแน่เลย
ไอ้เหี้ยกูจะทำเสียงไอ้นั่นยากิจัดการดิ
พี่ครับเปิดผิดเกมแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่พี่ยากิไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่เลยวะ
เออ
อยากได้ทองหมด
เออไอ้กิ๊กก๊อกมันไม่ตอบกูเลยว่ะ
ยังหาไม่ได้อะหรือว่ามึงไม่ได้รับ คือไม่ได้โพสต์รับเหรอ
ไม่ไม่
มันจะไม่ตอบกูไอ้กี่รอก่อนได้ปะ
เออมีเฮียเบนซ์กิ๊กก๊อกเนี่ยมาเม้นขายไปแล้วน่ะหมดแล้วมั้ง
เออ
หรือยังเหลือ
เปิดเบาๆพอ
ที่ผมว่า ผมว่าเราเก็บตี้เหอะ
คูณรอบนี้165 ก็พอแล้ว
ไปเตรียมยาไป
ต้อง
165ผมก็พอใจแล้ว
ไปส่งดอกอีกต้องมารีดอกอีก
ไอ้เหี้ยมึงรอเที่ยงคืนแล้วมึงค่อยส่งดิแจ็ค
มันก็ต้องกลับมารีอีก
อ๋อโอเค
พูดไม่ฟังเลยนะ
อืม
มึงมานิวบี้
ไม่น่ารักนะคะ
มึงมานิวบี้อ่ะแจ็ค
<laughs> หนูดี
<laughs>
แหม่ละ ว้าบ
เฮ้ย แปรรีพันธ์นี้นะมันชื่อเก่ากูปั๊บแหมไอ้เหี้ย นี่ได้จำนะนี่นะ
มาเอาเป็ดย่างมา
คุยกับ
แล้วก็
พี่มึงเลย
เปิดเสียงแล้วรู้สึกว่าเงียบหงุดหงิดว่ะไอ้ห่าปิดแม่ง
แจ็คเดี๋ยวมึงเด็กมาเครื่องกูมึงมาเปิดพินเครื่องกูนะ
ได้
แล้วมึงจะไปไหนวะ
เออ
โคราชเหรอ
เวลาพอง
อ้าว
โอ้
อ้าวไอ้เหี้ยด่าพ่อซะแล้ว
ไม่ไปหรอกโคราชนะ
ไปศรีสะเกษไอ้เฮียมันบอกว่าเอาแป้งดีไหมมันบอกอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอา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 
เฮ้ย
เอาอะไรเฮียมึงก็พูดจริงๆไอ้เหี้ย
เอา
เอาพูดอย่างนี้จริงเหรอวะ
จริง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 กู
เออ
อ่าพูดเหี้ยอะไรไม่ออกเลยที
เป็นพยาน
จำนนต่อหลักฐานเหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยวะ
ไปแล้วโคราชตัว
โอ้
คืนนี้ก็ไปไหนสุรินทร์เหรอ
เดี๋ยวมึงก็ออกมานี่ป่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยช็อตช็อตเฉยนะ
เออ
ครับ
อืม
อ๋อ
เปลี่ยนบัฟก่อน
เมื่อไหร่พี่โจจะกดกำไรมาตีผมครับพี่
ดี
เท่ซะด้วยทำเท่อีกแล้ว
อืม อืม
ต้องขอบคุณพี่ปอนะครับที่กำไรให้ผมมาเวลใจดีที่หายเฮีย
เอาไปเลยสปอนเซอร์
อย่ารวยเกิน
เห็นมึงไปรับไง
ธรรมดา
แป้ง
อืม
อืมพี่เอกอย่าลืมเอาเป็ดย่างมาด้วยนะ
ออกมาแล้ว
เอ้ยมีแต่เป็ดปักกิ่ง
ไงพี่ส่งดอกมาส่งดอกมาก่อน
อ้าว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 
ส่งมาห้า หนึ่ง
ไอ้ปั๊บมึงเล่นตัวใครสรุปกระบี่เหรอ
อืม
โอเคโอเค
สอง
แค่ตรงนี้กูใช้ skill ของฮัน skill เฮียนี่นานนานและไอสัตว์เรียกแม่แรงเลย
เอาอีกเอาอีก สาม สี่ อีกทีนึง แล้วพี่ก็รับดอก รับดอก
เอ้ยน้องแจ็คเกณฑ์ทหารอย่างวะในนี้มีใครในเกมเรามีใครยังไม่เกณฑ์ทหาร
เอ็มไปแล้วพี่เอกมารับ quest ไอ้นี่ด้วย
เฮียปี67ไม่สมัครใจ
ไอ้ เจลินอะตั้งแต่ระดับแปดอะระดับแปดระดับหกระดับสี่
เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวกูไปสมัครทหารละ
เออเนี่ยระดับสอง
ครบปีพอดี
โอเครีตัวก่อน รีตัวรีตัว ระดับสองแล้ว
แค่ใครมันดูอยู่ตั้ง6 คนวะเฮีย อืม
เนี่ยก็มีใครไอ้ปอไอ้ปั๊บไอ้แจ็ค
ไม่ปอมไม่ได้ดูปอมไม่ดูครับ
ไอ้เอก
กูไม่ได้ดูไอ้เนี่ย
เออ
ก็มีกิมรับที่หน่อยผมไม่ได้ดูแล้ว
ชาวเน็ตหรือเปล่า
ชาวเน็ตชาวเน็ต
เออพวกชาวเน็ต
ชาวเน็ต
เอาเนี่ย
ว่าชาวเน็ตมึงโดนแน่
พวกชาวเน็ตแล้ว
อืม
มึงเตรียมตัวรับรถทัวร์ได้เลยชาวเน็ตมันลุมมึงแน่
ก็
รถทัวร์
500พอไหมไปกับนครชัยแอร์
เหี้ย
ยกกระเป๋าให้ด้วยปะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงก็ดูดิเนี่ยกูวิ่งให้ดูเนี่ยลานจอดรถทัวร์กว้างๆนี่มาดิเพียบไอ้เหี้ยดูดิเนี่ย
อืม
ไอ้น้องแชร์หน้าเฟซยังอ่ะ
ไม่ได้แชร์
พี่ปอรับที่
แชร์ในกลุ่มไปเลย
เหี้ยเขาไม่มีใคร
เมื่อไหร่เพย์ปาร์คจะจ้างผมครับอะไรเงี้ย
เข้ามาดูหรอก
เหี้ยนี่ขี่วิ่งด้วยสัตว์ขี่สิงโตวิ่งด้วยสัตว์
ไอ้เหี้ย
พี่ปอรับพิน
ไอ้เหี้ยน้องโด่งเลี้ยงมาดีไอ้เหี้ย
โอเค อาริเอล
ไอ้ลานจอดรถทัวร์กว้างๆเลยปอง
เอลาตี้
ไปโพสต์ในกลุ่มคอมมูนี่ขออนุญาตโปรโมทช่องหน่อยครับ
ไอ้แจ็คบ้านฝนตกอ่ะ
โอ้ยอย่าเลยเหี้ยกู
ตกดีพี่เริ่มหนักแล้ว
ที่เกียจอ่านหนังสือพี่รับมือการเป็นคนดังไอ้เหี้ย
ทีนี้
เย็ดเท
ยอมไปโปรโมทได้เร็วๆ
รับมือกันเป็นคนดังก็มา
โปรโมทที่อะไรเดี๋ยว
เฮ้ยแต่มันน่าจะแจ้งเตือนคนที่กดติดตามไว้ปะวะไอ้เหี้ย
กูจะปิดแล้วเดี๋ยวกูจะไปอัดคลิปดีกว่าเหี้ย
เฮ้ยมึงเปิดไลฟ์ดิอย่าเขินดิวะ
เอาอะไรด้วยอัด
อย่าลืมลาท่านผู้ชมด้วย
เอออย่าลืมกดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดติดตาม
Subscribe ด้วยนะครับ
บอกมันกดที่รูปคอดำอะขวามือขวาล่างอะเห็นปะให้รูปคอดำ
ไม่
คอใครวะมันคือคอใคร
ไม่รู้ไหลเกินคอหรอเกินใคร
ทำตัวเหล่ท่อซะแล้ว
ไอ้เหี้ย
ว้าวุ่นซะเลยสิ
ไหลไหล
ปิดก่อนเดี๋ยวเขาเห็นสกอร์นะไอ้เหี้ยเขินกว่านะ
ไอ้ไหลมองก็กว้างๆนะแต่สมัยเด็กๆแม่ใช้แบบปุ๋ยไว้เนี่ย
พี่ เอกส่งดอกให้หน่อยมิโกะ เอาอีก พอแล้วพอแล้วได้ละ ประมาณ50
แล้วไปปิดไลฟ์ยัง
กำลัง เดี๋ยวก่อนขอดูยาตัวไอ้บอสก่อน ผมจัดหมีไหมเนี่ย
ปิดแล้วบอก